เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะครับ พระอาจารย์อนันต์ ตโมนุโท ด็อกเตอร์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักสาธารณูปการ วัดพระธรรมกาย ประธานพระธรรมทูตสายต่างประเทศ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยรุ่นที่ ยี่สิบแปด พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตร ในนามผู้แทนวัดพระธรรมกายและคณะกัลยาณมิตรทั่วโลก ถวายบริขาร ได้แก่ ผ้าปูนั่ง ร่ม โคมไฟ ภัตตาหาร น้ำปานะ แด่พระภิกษุผู้เข้ารับอบรมโครงการพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ ยี่สิบเก้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาจุฬาอาสม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยภายในงานนะครับได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์มหาประยูร โชติวโร ผู้อำนวยการวิทยาลัยพระธรรมทูต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พร้อมด้วยคณาจารย์เป็นผู้รับมอบ สำหรับการจัดอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศนะครับ เพื่อพัฒนาพระธรรมทูตให้เป็นผู้ที่มีปฏิปทาน่าเลื่อมใส มีอุดมการณ์และจิตวิญญาณของความเป็นพระธรรมทูต เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เพื่อฝึกพระธรรมทูตให้เข้าใจในหลักการปฏิบัติธรรม เจริญวิปัสสนากรรมฐาน สามารถแนะนำและสอนธรรมะ นำ หลัก การปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานนะครับไปเผยแผ่ได้ และเพื่อพัฒนาพระธรรมทูตให้มีความรู้ความสามารถในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดนด้วยนั่นเองครับ